สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่การมีเมนูมาแนะนำอีกแล้วนะคะ ทอดมันหมูเด้งค่ะเพื่อนๆ ทำง่ายๆนะคะ ขั้นตอนไม่ยุ่งยากนะคะ ก่อนอื่นเราก็ไปซอยใบมะกรูดก่อนเลยนะคะเพื่อนๆ วันนี้พี่การเอามะกรูดที่สวนนะคะ เก็บมาจากสวนอ่อนๆเลยนะคะเพื่อนๆ เราซอยใบมะกรูดก่อนเลยนะคะ พี่การมีสูตรอยู่ใต้คลิปแล้วนะคะเพื่อนๆ ไปลองทำดูได้เลยค่ะ ขั้นตอนง่ายๆไม่ยุ่งยากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเราซอยใบมะกรูดเสร็จแล้วเราก็พักไว้ก่อนนะคะ แล้วก็มาซอยถั่วฝักยาวค่ะเพื่อนๆ นะคะ ซอยถั่วฝักยาวเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเราก็มาพักเอาไว้นะคะเพื่อนๆทำง่ายๆเองค่ะ ใช้แค่หมูเด้งแล้วก็หมูเนื้อแดง แค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ ถั่วนี่เอ่อเพื่อนๆจะใช้มากใช้น้อยก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ แต่วันนี้พี่การใช้ประมาณสองถ้วยนะคะ สองถ้วยตวงค่ะเพื่อนๆ เพิ่มเติมได้ตามสูตรที่พี่การใส่ไว้ให้เลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ชอบมากก็ใส่มาก ชอบน้อยก็ใส่น้อยนะคะเพื่อนๆค่ะ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเราใส่ถ้วยผักเอาไว้นะคะ เรามาดูเครื่องปรุงกันก่อนเลยนะคะ ก็มีหมูบด หมูเนื้อแดงบด หมูเด้งนะคะ พริกแกงคั่ว ถั่วฝักยาว ใบมะกรูดซอย น้ำตาลทราย แล้วก็ผงปรุงรสนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆ ไม่ยุ่งยากเลยค่ะนะคะ เราก็เอาหมูเนื้อแดงนะคะบดนะคะ แล้วก็หมูเด้งนะคะ ใส่ ภาชนะของเราที่เราจะนวดเลยนะคะเพื่อนๆนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เอาเนื้อแดงกับหมูเด้งคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะคะเพื่อนๆ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ใส่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่พริกแกงคั่วหรือว่าพริกแกงเผ็ดลงไปนะคะเพื่อนๆ บางบ้านก็จะเรียกพริกแกงเผ็ดค่ะ นะคะนะคะ ใส่ลงไปนะคะ บี้บี้สักหน่อยนึงนะคะ ให้เขาแตกตัวนะคะ แล้วก็ลงไปนวดเลยค่ะ นะคะ พี่การมีเคล็ดลับนะคะ เวลานวดต้องใส่น้ำแข็งนะคะเพื่อนๆ เพื่อจะให้เขาหนุบนิ่ม มันจะเกิดความเหนียวขึ้นมาเลยค่ะ เพื่อนๆค่ะ อันนี้เป็นเคล็ดลับในการนวดทอดมันนะคะ นวดจนเขาเหนียวนุ่มนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ผิว เอ่อ ใบมะกรูดซอยนะคะ นี่ใส่น้ำตาลไปก่อนนะคะ แล้วก็ใส่ผงปรุงรสนะคะ ตามด้วย ใบมะกรูดซอยของพี่การที่ เตรียมเอาไว้นะคะเพื่อนๆค่ะ นวดเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ อันนี้เราจะใช้เวลานวดประมาณสักสิบนาทีนะคะเพื่อนๆ เพื่อให้เขาเกิดความเหนียวนะคะ พอเรานวดได้ที่แล้วเราก็ใส่ถั่วฝักยาวลงไปเลยค่ะ ที่เราซอยเอาไว้นะคะ ค่อยๆใส่นะคะ ใส่ไปทีละครึ่งค่ะเพื่อนๆ ค่ะ พอได้ที่แล้วเราก็ใส่ส่วนที่เหลือลงไปอีกอะค่ะ แล้วจัดการนวดเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่นะคะ นวดให้เขาเข้ากันนะคะ เหนียวหนึบแล้วเราก็พักเอาไว้นะคะ ถ้าน้ำแข็งละลายเราก็เติมลงไปได้อีกค่ะ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็น้ำแข็งออกแล้วก็พักไว้ก่อนนะคะ แล้วก็มาทำน้ำจิ้มเลยค่ะ แต่พอดีวันนี้พี่การใช้เป็นน้ำจิ้ม เอ่อ เขาเรียกน้ำจิ้มไก่นะคะเพื่อนๆนะคะ ใช้น้ำจิ้มสำเร็จรูปนะคะ แล้ววันนี้พี่การก็ไม่มีถั่วด้วย นะคะ น้ำจิ้มไก่ค่ะ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ แล้วก็ใส่แตงกวาลงไปนะคะ บางบ้านอาจจะใส่ถั่วป่นลงไปนิดหน่อยก็ได้ค่ะ แต่พอดีวันนี้ที่สวนพี่การไม่มี แล้วแต่ชอบเลยค่ะเพื่อนๆค่ะนะคะ เสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ พักเอาไว้แล้วก็เอากระทะตั้งไฟนะคะ ใส่น้ำมันลงไปนะคะ พอร้อนเราก็จัดการทอดได้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ค่ะ ทำง่ายๆค่ะเพื่อนๆค่ะ ไปลองทำดูได้เลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็อร่อยด้วยค่ะ เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดี อร่อยแบบฟินๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ พริกแกงนี่ถ้าสมมุติว่าเรามีเด็กน้อยนี่เราก็ใส่น้อยก็ได้ค่ะ จะได้ไม่เผ็ดนะคะเพื่อนๆ ส่วนเครื่องปรุงรสเนี่ยใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่าในหมูเด้งเนี่ย บางร้านเขาปรุงมาแล้วนะคะ จะออกเค็มพี่การก็เลยไม่ได้ใส่ น้ำปลาลงไปนะคะ เนี่ยค่ะ เริ่มเหลืองแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ น่าทานมากๆเลยเพื่อนๆ ชิ้นก็โตเลยค่ะ พี่การปั้นแบบจัดหนักเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เหลืองอร่ามเลยเนี่ย เสร็จแล้วเราก็ ใช้ที่ตักตักนะคะเพื่อนๆ ตักแล้วก็พักให้เสด็จน้ำมันก็เสร็จสับเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะเนี่ยนะคะ ทอดมันหมูเด้งของพี่การ น่าทานไหมคะเพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะ